ครับสวัสดีครับอาจารย์พี่น้อง พบพ้อกันกับอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายครับบ่าย 2 โมงครับประมาณนั่นแหละ พากันออกมาต่อนกทางบ้านท่าน้ำครับ ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงอุดรนี่นะมากับท่านร่องครับผม ส่วนท่านร่องนี่ เพิ่นใส่ตัวนึงไว้นี่ครับเจ้าแหลมทองเนี่ยอยู่ตีนป่านี่ แล้วก็ ผมนี่เอาเจ้าลูกครึ่งครับใส่ไว้นี่ เจ้าลูกครึ่งใส่ไว้นี่แล้วก็ท่านร่องเพิ่นเอานกฝึกเพิ่นตัวนึงไปทั้งพูนครับ ผมก็เลยมานอนเล่นอยู่นี่บ้านนี่นี่ ไก่ห่มยูค่านี่นอนหลับครับบ้านนี่ หูเมียขึ้นก็เอาขี่รถมาพอดีติดถนน คือจังเสียงนกเจ้าลูกครึ่งผมคู่จนจนจนครับนี่ ช่วงเสด็จขึ้นนั่น คู่3 ยก 4 ยกพุ่นได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้เงียบครับ เดี๋ยวนี้แต่ว่าสภาพอากาศมันล่มครับเนี่ย เดี๋ยวนี้เงียบกริบเลย พอดีนี่ถนนเขาจะตัดไปน้ำ ห้องท่วนครับมันเป็นท่วน ระหว่างสองตำบลบ้านจันทร์กับตำบลบ้าน วังทองนี่แหละครับหาอย่างหากินน้ำกันอยู่นี่ คู่3-4 เทียแล้วนกก็คือยังบินอยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่เนี่ยนั่นนั่นนั่น นี่ขึ้นจับต้นนี้ซ้ำเนี่ย มันโบปากครับ ตอนนั้นคู่3 เทีย 4 เทียผมมาเมียงเลยเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับอาจารย์ ตัดภาพไปพุ่นละครับใต้ต้นพุ่นละนี่นี่นี่ต้นนี้ครับนี่นี่ ต้นเสียกครับใบโลนแน่โบโลนแน่ครับจังห้างนี่แหละ นี่แม่ครับอาจารย์ อู้ยนกติดเรียบร้อยครับ พุ่น โอ้มันถือตะหึงตะแสดงว่าตะพื้นคู่พุ่นนี้ครับนี่ ผมนอนหลับ โอ้มันมาแล้วเจ้า ลูกครึ่งครับเจ้าเก๊กหัวโตนี่ละแต้มที่2ของเพิ่นครับตะฝึกมาครับ เอา มาแล้วท่านล่องไปเป่านกตัวยังไม่ได้มาอยู่ เดี๋ยวผมมาลงมาครับให้เบิ้งนี่ เฮ้ย มัน โอ้ถือตะหึงเนาะบาน นกซุ่มบินอยู่เหนียวแม่นี่เน่นครับนั่น นั่น เอาเดี๋ยวผมมาลงมาก่อนอาจารย์ เนี่ยครับอาจารย์มาแล้วมาแล้ว จะฝึกเพิ่นมากัน5-6 เทื่อแล้วครับนี่เป็นแต้มที่2ของเพิ่นครับ เจ้า นี่ครับ ลูกครึ่ง ที่เซียนลิบให้มาได้อีกแต้มหนึ่งก็เด้อเซียนลิบเบอร์เจ้าลูกครึ่งนั่นแหละ แม่มาเล่พอไทยนะครับ พ่อป่าลอยโอ้ยแม่นถือเสื้อหึงบู้พี่น้องเอ้ยพุ่น งามอยู่ครับจักเสียงใดไปเสียงใด นอนหลับที่ล่ะ เอามีขนดังๆครับ อยู่ปีก เอาเดี๋ยวผมปลดก่อนครับอาจารย์ ครับอาจารย์ ปลดออกมาแล้วครับ สวยๆ งามๆ ครับ เชลยของเจ้าลูกครึ่งครับ แต้มที่สองจะฝึกเพิ่นมาครับ เนี่ย โอ้ หมานอยู่เว้ย นอนหลับครับ <laughs> ผมเป็นจั่งซี้ล่ะ ยามเช้ามันตื่นเดิกครับ ทุกมื้อทุกมื้อหลายกัน มาต่อนกก็ซ้ำมาพักผ่อนครับ เอา ถ้าท่านรองก็สิหาใส่อยู่เลาะหม่องเก่านี่แหละครับ อาจารย์ ยังว่ากันครับผม เข้าถุงเรียบร้อยนะครับ บ่ได้ถ่ายตอนมาทีแรกครับอาจารย์ ว่าเอานกฝึกมาก็เลย คันบ่ใส่ต้นเก่านี่ก็สิใส่ต้นนี้ครับนี่ มันมีต้นใส่ซุนั่น มีแต่ต้นซาดสูงๆ ครับอาจารย์ เพิ่นสิขันให้บ่บาดนี่ เอา ถืกโดนคักตัว ยังว่ากันไหมครับผม มาแล้ว มาแล้ว